เมื่อคุณมองลูกในอ้อมแขน ความรักและความกลัวมาเยือนพร้อมกัน แต่สำหรับแม่คนหนึ่ง ความกลัวนั้นมาพร้อมคำวินิจฉัย ดาวน์ซินโดรม คำที่เปลี่ยนทุกอย่าง หรือไม่เปลี่ยนอะไรเลย ฉันเคยคิดว่า ชีวิตแม่ลูกอ่อนจะเป็นภาพที่เห็นในนิตยสาร รอยยิ้ม ความสมบูรณ์แบบ และความสุขที่ล้นเหลือ แต่ชีวิตฉันกลับเป็นภาพที่ไม่มีใครเอามาลงในนิตยสาร เป็นภาพของแม่ซิงเกิลกับลูกดาวน์ซินโดรม ทำไมต้องเป็นฉัน คำถามที่ฉันกระซิบกับตัวเองทุกคืน ขณะที่น้ำตาไหลรินบนใบหน้า ลูกน้อยนอนหลับสนิท ไม่รู้เลยว่าแม่กำลังแบกความกลัวไว้มากแค่ไหน แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังป้อนข้าวให้เขา เขายิ้มให้ฉัน ยิ้มที่ไม่รู้จักการแสแสร้ง ยิ้มที่ไม่เคยเรียนรู้ว่าต้องซ่อนความรู้สึกจริง ยิ้มที่ไม่รู้จักการตัดสิน มันเป็นช่วงเวลาที่โลกทั้งใบหยุดหมุน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแตกต่าง ความคิดนี้แทรกเข้ามาในใจฉัน เขาไม่รู้ว่าโลกมองเขาอย่างไร เขาแค่รู้ว่าเขารักฉัน และฉันรักเขา ทุกวันที่ผ่านไป ฉันค่อยๆเรียนรู้ว่า ลูกไม่ได้สอนให้ฉันเป็นแม่ แต่สอนให้ฉันเป็นคน คนที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ คนที่เข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากการไม่ยอมแพ้ เมื่อลูกเรียนรู้ที่จะผูกเชือกรองเท้าได้เอง หลังจากพยายามนับร้อยครั้ง ฉันได้เห็นพลังของความอดทนที่ไม่เคยมีมากก่อน เมื่อเขาถูกล้อเลียนที่โรงเรียน แล้วกลับมาบอกฉันว่า หนูบอกเขาไปว่าหนูรักเขานะแม่ บอกว่าให้รักทุกคน ฉันได้เรียนรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นธรรมชาติของหัวใจที่บริสุทธิ์ บางคืนที่ความเหนื่อยล้าทับถมจนแทบหายใจไม่ออก ฉันแอบมองเขานอนหลับและถามตัวเองว่า ฉันจะทำได้ไหม แต่ทุกเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม คำตอบก็ชัดเจนเสมอ ฉันทำได้ เพราะเขาทำได้ โลกมักจะมองว่าเด็กพิเศษเป็นภาระ เป็นความผิดพลาดของธรรมชาติ เป็นบททดสอบที่โหดร้าย แต่ฉันค่อยๆเข้าใจว่า พวกเขาไม่ได้เป็นบททดสอบ พวกเขาเป็นครู ลูกสอนให้ฉันรู้ว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง สิ่งที่มีอยู่จริง คือการยอมรับในสิ่งที่เป็น และรักมันอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาสอนให้ฉันเห็นว่าโลกนี้สวยงามในแบบที่เราไม่เคยสังเกต เวลาที่เขาหยุดเดินกลางถนนเพื่อมองใบไม้ร่วง หรือชี้นิ้วไปที่ก้อนเมฆรูปหัวใจบนท้องฟ้า ทุกครั้งที่มีคนถามว่า มันยากไหม ฉันมักจะยิ้มและตอบว่า มันยาก แต่ทุกอย่างที่มีค่ามักจะยากเสมอ ฉันไม่ได้เป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ บางวันฉันร้องไห้ในห้องน้ำ บางวันฉันโกรธที่ชีวิตไม่เป็นอย่างที่ฝัน แต่ทุกวันฉันเลือกที่จะลุกขึ้นและรัก รักอย่างที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองทำได้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงเข้ามาในชีวิตเรา บางทีพวกเขาอาจไม่ได้มาเพื่อให้เราสอนเขาพวกเขา แต่มาเพื่อสอนเรา ลูกของฉันไม่เคยถามว่าทำไมเขาถึงเกิดมาแตกต่าง แต่เขาทำให้ฉันถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงกลัวความแตกต่างนั้น ในโลกที่พยายามบอกเราว่าอะไรคือความสำเร็จ อะไรคือความสุข อะไรคือชีวิตที่มีคุณค่า มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่เคยได้ยินเสียงเหล่านั้น เขาแค่รู้ว่าการรักและการได้รับความรักคือทั้งหมดที่เขาต้องการ และนั่นคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางทีเราอาจกำลังมองหาความหมายของชีวิตที่ซับซ้อน ในขณะที่มันอาจจะเรียบง่ายอย่างที่เด็กน้อยคนหนึ่งพยายามบอกเรา คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งคนที่พูดน้อยที่สุด กลับสอนเราได้มากที่สุด